ระเบียบวาระที่ 3 เรื่องที่เสนอให้ที่ประชุมทราบ 3.1 เรื่องรายงานผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือน คณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ ครูสุพรรณบุรีจำกัด ชุดที่ 68 นำโดยนายวีระทวีสุข ประธานกรรมการดำเนินการ ได้ร่วมกันบริหารงานในรอบ 6 เดือน ปีบัญชี 2568 ได้ดำเนินการโดยยึดหลักการและอุดมการณ์ของสหกรณ์ ตามพระราชบัญญัติสหกรณ์ พุทธศักราช 2542 ข้อบังคับระเบียบสหกรณ์ คำแนะนำของนายทะเบียนสหกรณ์ และมติที่ประชุมคณะกรรมการดำเนินการ คณะกรรมการดำเนินการชุดที่ 68 ขอรายงานผลการดำเนินงานในรอบ 6 เดือนให้ท่านรับทราบดังนี้ จำนวนสมาชิกณวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ประเภทสมาชิกสามัญยกมาต้นปี 12,212 คนเพิ่มขึ้น 110 คน สมาชิกสมทบยกมาต้นปี 699 คนเพิ่มขึ้น 20 คน รวมทั้งสิ้น สมาชิกสามัญ 12,322 คนสมาชิกสมทบ 719 คนเพิ่มขึ้น 130 คน ทุนเรือนหุ้นณวันที่ 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เพิ่มขึ้น 38,103,730 บาทถ้วน เงินให้กู้แก่สมาชิกคงเหลือ ณ วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ประเภทเงินกู้ฉุกเฉิน ลดลง 46,838,991 บาท 52 สตางค์ เงินกู้สามัญเพิ่มขึ้น 225,491,030 บาท 29 สตางค์ เงินกู้พิเศษเพิ่มขึ้น 301,424,948 บาท 99 สตางค์ ลูกหนี้เงินกู้กองทุนบรรเทาความเดือดร้อนเพิ่มขึ้น 1,935,618 บาท 9 สตางค์ ลูกหนี้พ้นสภาพสมาชิกเพิ่มขึ้น 2,715,283 บาท 37 สตางค์ ลูกหนี้ระหว่างดำเนินคดีลดลง 1,917,698 บาท 73 สตางค์ ลูกหนี้ตามคำพิพากษาเพิ่มขึ้น 1,252,156 บาท 39 สตางค์ รวมทุกประเภทของเงินให้กู้แก่สมาชิกเพิ่มขึ้น 484,062,346 บาท 88 สตางค์ เงินรับฝากคงเหลือ ณ วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ประเภทเงินรับฝากสมาชิกสามัญเพิ่มขึ้น 128,106,042 บาท 81 สตางค์ เงินรับฝากสมาชิกสมทบเพิ่มขึ้น 60,327,578 บาท 69 สตางค์ เงินรับฝากสหกรณ์อื่นเพิ่มขึ้น 13,837 บาท 26 สตางค์ เงินรับฝากสมาคมฌาปนกิจ สงเคราะห์ลดลง 2,682,563 บาท 78 สตางค์ เงินรับฝากกองทุนมูลนิธิโรงเรียนลดลง 3,827,006 บาท 12 สตางค์ เงินกู้ยืมคงเหลือณวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 1,470,584,000 บาทถ้วน อัตราดอกเบี้ยเงินให้กู้ระหว่างวันที่ 1 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เงินกู้ทุกประเภทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5.20 ต่อปี เงินกู้โครงการ สมาชิกสุขสันต์สหกรณ์มั่นคง อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4.90 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเงินให้กู้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เป็นต้นไป เงินกู้ทุกประเภท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 5.10 ต่อปี เงินกู้โครงการ สมาชิกสุขสันต์สหกรณ์มั่นคง อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4.80 ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเงินรับฝาก ประเภทเงินฝากออมทรัพย์อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.40 ต่อปี เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.60 ต่อปี เงินฝากประจำ 3 เดือนอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1.90 ต่อปี เงินฝากประจำ 6 เดือน อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.40 ต่อปี เงินฝากประจำ 12 เดือนอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 2.90 ต่อปี 3.2 รายงานงบการเงินรอบ 6 เดือน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุพรรณบุรีจำกัด ได้ดำเนินงานประจำปีบัญชี 2568 เป็นเวลา 6 เดือน จัดทำงบฐานะ การเงิน งบกำไรขาดทุน และหมายเหตุประกอบงบการเงิน ณ วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 เทียบกับวันที่ 31 พฤษภาคม 2567 ให้ผู้แทนสมาชิกทราบดังนี้ หมวดสินทรัพย์ รวมสินทรัพย์หมุนเวียนปี 2568 14,964,343,942 บาท 48 สตางค์ รวมสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนปี 2568 77,386,275 บาท 31 สตางค์ รวมสินทรัพย์ปี 2568 15,041,730,217 บาท 79 สตางค์ หมวดหนี้สินและทุนของสหกรณ์ รวมหนี้สินหมุนเวียนปี 2568 8,563,147,647 บาท 93 สตางค์ รวมหนี้สินไม่หมุนเวียนปี 2568 7,100,024 บาท 7 สตางค์ รวมหนี้สินปี 2568 8,570,247,672 บาทถ้วน ทุนของสหกรณ์ปี 2568 6,471,482,545 บาท 79 สตางค์ รวมหนี้สินและทุนของสหกรณ์ปี 2568 15,041,730,217 บาท 79 สตางค์ งบกำไรขาดทุนสำหรับงวด 6 เดือนสิ้นสุดวันที่ 31 พฤษภาคม 2568 รวมรายได้ดอกเบี้ยปี 2568 364,151,084 บาท 7 สตางค์ รวมรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยปี 2568 507,889 บาท 23 สตางค์ รวมค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยปี 2568 112,473,831 บาท 88 สตางค์ รวมรายได้ปี 2568 252,185,141 บาท 42 สตางค์ หักค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน รวมค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ปี 2568 3,682,154 บาทถ้วน รวมค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาคารสถานที่และอุปกรณ์ปี 2568 71,389 บาท 60 สตางค์ รวมค่าใช้จ่ายดำเนินงานอื่น ปี 2568 2,005,407 บาท 77 สตางค์ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสมาชิก รวมค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสมาชิกปี 2568 29,846,700 บาทถ้วน รวมค่าใช้จ่ายดำเนินงาน ปี 2568 35,605,651 บาท 37 สตางค์ กำไรสุทธิ งวด 6 เดือนปี 2568 216,579,490 บาท 5 สตางค์ 3.3 เรื่องรายงานการใช้งบประมาณในรอบ 6 เดือน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุพรรณบุรีจำกัด ได้รับอนุมัติจากที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2567 จำนวน 113,460,000 บาทถ้วน ทุกหมวดโดยถัวจ่ายในหมวดเดียวกัน ยกเว้นหมวดเงินเดือน ในรอบ 6 เดือนสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุพรรณบุรีจำกัด ได้ใช้งบประมาณจำนวน 36,559,158 บาท 37 สตางค์ ซึ่งเป็นไปตามระเบียบเสนอที่ประชุมเพื่อทราบดังรายละเอียดนี้ 1. หมวดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ มี 10 รายการจ่ายจริง 1 ธันวาคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 3,682,154 บาทถ้วน คงเหลือ 5,267,846 บาทถ้วน 2. หมวดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาคารสถานที่ และอุปกรณ์มี 14 รายการจ่ายจริง 1 ธันวาคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 755,289 บาท 60 สตางค์ คงเหลือ 2,048,710 บาท 40 สตางค์ 3. หมวดค่าใช้จ่ายดำเนินการอื่นมี 32 รายการจ่ายจริง 1 ธันวาคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 2,275,014 บาท 77 สตางค์ คงเหลือ 7,030,985 บาท 23 สตางค์ 4 หมวดค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสมาชิก มี 7 รายการจ่ายจริง 1 ธันวาคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 29,846,700 บาทถ้วน คงเหลือ 62,553,300 บาทถ้วน รวมทั้งสิ้นจ่ายจริง 1 ธันวาคม 2567 ถึง 31 พฤษภาคม 2568 36,559,158 บาท 37 สตางค์ คงเหลือ 76,900,841 บาท 63 สตางค์